ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่องช่างแต้มอัพเกรดมันเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ ผมมีคอนเทนต์ ที่พูดพูด ให้เพื่อน ได้ฟังกันแล้วนะครับใน TikTok ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าจะเอาทำคอนเทนต์ เอาท่อ สองจังหวะ หรือท่อเก่า แอล เอส ตัวนี้มาใส่ กับรถ สี่จังหวะลองดูนะครับ ว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงครับ เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นยังไงครับ ไม่พูดมากครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนกันเลย
It's not a game, it's a rage thing.
นะครับเดินเดินเดินเบาไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้ดูนะครับ โอ้ยตายห่าเลย
เอาไม่เอาไม่
เออเอาเรื่อยเรื่อยแบบนี้ละ
เออโอเคเอาเอาไปเอาไป
เอาละครับ แล้วก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะมาเบิ้ลให้ฟังเสียงนะครับ แพร่ด้วยครับแพร่ด้วยครับมีแพร่หน่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปลอง ที่ถนนให้ดูนะครับ สุดนะครับน้องๆสุดแบบครับ เฮ้ย ท่อหลุดครับท่อหลุดครับ ไปยึดกูไปท่ายเรื่องผมนี่
ไป
ท่อหลุดครับท่อหลุดครับ ไปไป ไปเลยครับ ควันออกครับควันไหลครับน้องๆครับโอ้ควันไหลนะครับเลย ควันไหลนะควันไหลนะเติมสองทีหรือเปล่าเนี่ย ดูนะครับ เดี๋ยวจะรอบตัดให้ดูนะครับ ท่อหลุดครับท่อหลุดครับ เลย ได้แล้วได้แล้ว
สัตว์ไปทำใหม่ก่อนไป
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้า มีอะไรผิดพลาดประการใด หรือควรแก้ไขยังไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับหรืออยากให้ทำคลิป อะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะ มีการปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อัปเกรด